สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามทำอะไรคะ
วันนี้มาดามทำกะหรี่ปั๊บ
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บค่ะ
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บเลยค่ะ
ไส้อะไรคะ
จะมีไส้ไก่แล้วก็ไส้ถั่วไส้หวานนะคะ
มีถั่วดำไหมคะ
ถั่วดำต้องไปหากินเอง
น่ารับทานมาก นี่นั่งอยู่ซื่อๆบ่เป็นดอก เดี๋ยวพาชมสวนหลังบ้านนางเนาะ
พูดจำนวนก่อน
ข้ามมานี่ก่อน มาดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้หลังบ้าน นางก็จะปลูกต้น สมุนไพรมีไหมเนี่ย
ต้นสมุนไพรตัวนี้ไม่มีก็จะมีต้นงิ้วเอาไว้ให้เจ็บปี
<laughs> ไหนอ่ะต้นงิ้ว หนามก็ไม่คมเท่าไหร่นะ <laughs> ปานมะละกอ ดกปะดิ กินบ่เบิดดอก อันนี้ก็ มะละกอ อันนี้ต้นอะไรสะระแหน่เหรอ ไม่ใช่
สะระแหน่
ไม่ใช่ต้นอะไรอะ
อันไหน
กะเพรา
ต้นใบโหระพา
เออโหระพา
มันไม่งามแล้วอ่ะ
เออ กะหรี่ปั๊บนะ น่ารับทานมา บรรยากาศบ้านนางน่ะร่มรื่น
อันนี้เขาสั่ง500นะเนี่ย
สั่งแล้วเหรอ
เออ
เลิศ
แล้วฉันคิดว่ามันคงไม่พอมันก็เลย เพราะว่าเราต้องกินด้วยไง
ใคร ใครสั่ง
พี่พีท
อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านก็จะเป็น
ตอนนี้ฉันจะให้เธอชิม
ดอกไม้ เออ มาชิมดิ
ว่ามันอร่อยเหมือนคนทำหรือเปล่า
<laughs> ไหนเอามาลองชิมสิ อันนี้ต้นอะไร
ถ้ากะหรี่ปั๊บอร่อยก็แสดงว่าคนทำก็อร่อย
อันนี้หัวเผือกเหรอ
อันนี้เป็นดอกไม
อ้าว
้อันนี้ดอกไม้ดอกไม้สีทิศอ่ะ อันนี้เอามาจากสวีเดน เราซื้อมาจากสวีเดน ดอกมันจะสวยมาก เป็นสีแดงแล้วก็
อันนี้เธอมาขยายเอาเหรอ
ใช่ เนี่ย
หรอ
ถ้าเราตัดแบบเนี้ยก็คือตัดรากแล้วก็ตัดตัวเนี้ย ตากแดดให้เดี๋ยวให้รอให้มันเหี่ยวก่อนแล้วก็มันก็จะงอกขึ้นมาที่เป็นตุ่มๆมันดอกมันจะออก เดี๋ยวดอกมันจะออกตัวเนี้ยแหละ
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดมันจะไม่มีดอกออกมา เราต้องตัดเราตากแดด
ทุกปีเหรอ
ใช่ เพราะปกติมันก็จะขึ้นช่วงคริสต์มาส
โอ้ เหมือนดอกทิวลิปปะ
น่าจะมั้งมันเป็นดอกสีทิศอะ
ฉันไม่รู้จัก
ดอกสีทิศไม่รู้จักหรอ
บ้านเขามีซื้อดอกอันนี้บ่ดอกสีทิศ
นี่ไงดอกสีทิศเดี๋ยวเปิดในโทรศัพท์ให้ดูเด้อ
ชิมได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูดอกสีทิศนะ เนี่ย
เดี๋ยว
ตัวเนี้ย
ไหน
ตัวเห็น
ชิมอันนี้ได้ไหม อันไหนเย็นแล้ว
ได้ได้
อันนี้นะ
อืม
นี่ไส้อะไร
อันนั้นเอา
ชิมกัน
ซิมโลด
อืม อันนี้น่าจะเป็นไส้ไก่
ใช่ไส้ไก่
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บเลยค่ะ
นี่ไงดอกสี่ทิศเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยดอกนี่แหละ
อ๋อหัวเนี่ยหัวมันจะช่วยตัด
ใช่ก็คือเราตัดแล้วมันก็จะออกตัวเนี้ย
มันออกเฉพาะฤดูหนาวเหรอ อร่อยอ่ะ ว่างหุ ปลาข้าวหมูเรื่อง <laughs>
ดูถ่ายมาถ่ายอันดำดำดู
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บ อร่อยมากใครสนใจสั่งได้นะคะ นั่งเจ๊ขาย
คนทำก็ขาย
<laughs> กะหรี่ปั๊บขายชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละ20 บาท
ชิ้นละ20
ถ้าเป็นไส้ถั่วชิ้นละ10 บาท
คนทำครั้งละ10 บาท
เนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้ชิ้นละ10 บาทในไส้ถั่ว
อือหือ
ไส้หวานอะ
อืม
แต่คนขายไม่ขาย
อย่าเมา
จริงๆคนขายไม่ขายฟรี
<laughs> ไปแล้วนะคะ
จ้าบ๊ายบาย
บาย